ขูดหินปูน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพฟันกันบ้างนะครับว่า หินปูนคืออะไร ทำไมเราต้องขูดหินปูน ไม่ขูดได้ไหม แล้วเราจะสามารถที่จะลดการเกิดหินปูนที่ฟันได้หรือเปล่า หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับ เวลาไปหาทันตแพทย์หรือไปหาร้านหมอฟันแล้ว สิ่งแรกที่หมอฟันแนะนำก็คือให้ขูดหินปูน แล้วก็ตรวจสภาพฟันเพื่อทำการอุดฟัน ถ้าเกิดมีฟันผุนั่นเองครับหลายคนคงสงสัยแล้วหินปูนมันคืออะไร ทำไมเราต้องไปหาหมอฟันในทุกๆหกเดือนแบบนี้ แล้วก็ต้องขูดหินปูน เวลาเราขูดหินปูนเนี่ยก็จะรู้สึกเสียวฟันนะครับ หรือว่ารู้สึกต้องทนกับสภาวะเสียวเสียวฟัน บางครั้งก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเสียเงินด้วยนั่นเอง แล้วเจ้าหินปูนเนี่ยมันคืออะไรแล้ว เราจะมีวิธีจัดการยังไง หรือทำให้มันเป็นน้อยได้อย่างไรนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็มาจากสสสนั่นเองแหละครับ อย่างแรกเลยนะครับว่าเวลาเราไปหาหมอฟัน หมอฟันก็มักจะให้เราขูดหินปูนก่อนทั้งนั้นเลย แล้วหินปูนเนี่ยเวลาขูดก็จะรู้สึกเสียวฟันแบบนี้ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าที่มาที่ไปของหินปูนว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เราจะจัดการอย่างไรนั่นเอง ก่อนอื่นครับ คราบหินปูนคืออะไรคราบหินปูนก็มาจากเชื้อแบคทีเรียในปากและของเราทำปฏิกิริยากับพวกเศษอาหารที่ตกค้างอยู่ตามซอกฟัน ทำให้เกิดเป็นฟิล์มเคลือบฟันอีกทีหนึ่ง จนติดแน่นฝังลึกกลายเป็นคราบหินปูนนั่นเองครับ พูดง่ายว่าคือคราบหินปูนก็คือมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยที่อยู่ในปากเนี่ยนะครับ มันไปทำปฏิกิริยากับพวกเศษอาหาร พวกเศษข้าวเศษอะไรต่างๆนะครับ ของหวานที่ติดตามซอกฟัน คราวนี้เจ้าแบคทีเรียตัวเนี้ยมันก็ไปทำให้ เศษอาหารปฏิกิริยากับเศษอาหารพวกนี้แล้วทำให้เกิดเป็นฟิล์มเคลือบฟันอีกทีหนึ่ง ซึ่งฟิล์มเมื่อเกาะไปเรื่อยๆ มันก็จะฝังแน่นจนเรียกว่าเป็นคราบหินปูนนั่นเองแหละครับ ซึ่งคราบหินปูนเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับฟันของคนทุกคน แม้ว่าคุณจะดูแลทำความสะอาดได้ดีสักแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องยากที่จะกำจัดเชื้อแบคทีเรียและเศษอาหารออกไปในช่องปากได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพียงแต่คนที่ดูแลทำความสะอาดฟันและส่วนอื่นๆในช่องปากได้ดี ก็จะมีคราบหินปูนได้น้อยกว่าอีกคนหนึ่งเท่านั้นเองแหละครับ พูดง่ายว่า เจ้าคราบหินปูนเนี่ยมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียทำปฏิกิริยาเศษอาหาร เพราะฉะนั้นใครที่แปรงฟันสะอาด แล้วก็ ดูแลฟันแล้วก็บริเวณปากได้ดีกว่าอีกคนหนึ่ง โอกาสที่จะเกิดคราบหินปูนนั้นก็จะน้อยลงไปด้วยนั่นเองแหละครับ คราบหินปูนอันตรายแค่ไหน ไม่ขูดออกได้ไหม หากเราปล่อยให้เกิดคราบหินปูนที่เหงือกหรือฟันเราไปนานๆก็อาจทำให้เกิดฟันผุหรือโรคเหงือกอักเสบได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญของสุขภาพฟันที่แย่ลงเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ดูแลฟันนะครับแล้วก็มีคราบหินปูนเยอะแล้วไม่ขูดคราบหินปูนออกจากฟันแบบนี้เมื่อคราบหินปูนเกาะเกาะเกาะมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็อาจจะทำให้เกิดโรคเหงือกอักเสบแล้วก็โรคฟันนะครับ แล้วคราบหินปูนเนี่ยสามารถที่จะขูดออกเองได้ไหมทำไมเราต้องไปหาหมอฟันแล้วก็ไปหาทันตแพทย์ในการที่จะขูดหินปูนออกจากฟันซึ่งในบางรายครับมีคราบหินปูนมาเกาะจนเห็นชัดเจนเลยอาจอยากหาอะไรแหลมๆแข็งๆมาขูดเองแต่ก็ต้องเตือนก่อนครับว่าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนอกจากจะเอาคราบหินปูนจากฟันไม่ออกอย่างที่คิดแล้วอุปกรณ์ที่คุณใช้และวิธีการของคุณก็ทำอาจจะทำให้คุณเกิดอาการบาดเจ็บเลือดออกเป็นแผลที่เหงือกได้นะครับซึ่งเกิดแผลในช่องเปลือกปากเนี่ยจนเลือดออกก็เป็นไปได้หรือเหงือกอาจจะอักเสบบวมได้และถ้าหากเห็นค่ารักษาแล้วไม่อยากไม่กล้าทำเองแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเนี่ยถ้าอยากเอาคราบหินปูนออกก็ควรให้ทันตแพทย์ใช้เครื่องมือนะครับที่เป็นเครื่องมือของทันตแพทย์โดยเฉพาะในการกำจัดคราบหินปูนออกพูดง่ายถ้าไม่อยากมีคราบหินปูนเนี่ยก็วิธีแรกก็คือต้องแปรงฟันทำความสะอาดอย่าให้มีเศษอาหาร ติดตามซอกฟันให้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดคราบหินปูนน้อยแต่ไงคราบหินปูนก็เกิดครับแล้วก็การที่เราไปตรวจแล้วขูดคราบหินปูนออกเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยป้องกันโรคเหงือกอักเสบแล้วก็อาการฟันผุต่างๆด้วย แล้วเราจะมีวิธีลดคราบหินปูนบนฟันได้ไหมได้อย่างไรนะครับถ้าไม่อยากมีคราบหินปูนมาเกาะที่ฟันมากๆหรือเยอะๆหรือบ่อยๆแบบนี้วิธีการก็คือเราจะต้องแปรงฟันเพื่อทำความสะอาดทั้งปากแล้วก็ลิ้นอย่างน้อยวันละสองครั้งครับและแต่ละครั้งต้องนานมากกว่าสามสิบวินาที ในที่นี้บางคนเนี่ยแปรงฟันเร็วมากครับอันนี้ต้องแปรงมากกว่าสามสิบวินาทีนะครับก็คือประมาณครึ่งนาทีนั่นเองบางคนเนี่ยจะเห็นว่า คุณครูก็จะมีวิธีการนะครับเช่นเปิดเพลงไปในขณะให้เด็กนักเรียนเนี่ยแปรงฟัน และเพื่อที่จะให้มีเวลาในการแปรงฟันได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการแปรงฟันที่ดีสะอาด แล้วก็แปรงลิ้นอย่างนี้ก็จะส่งผลทำให้คราบหินปูนเนี่ยมาเกาะที่บริเวณฟันลดลงนั่นเองครับ และที่สำคัญครับเวลาแปรงฟันแล้วก็ต้องแปรงให้ถูกวิธีนะครับแล้วก็แปรงให้ครบทุกซี่เข้าไปถึงในสุดแล้วถ้าให้ดีเนี่ยในปัจจุบันก็จะมีไหมขัดฟันก็ต้องใช้ไหมขัดฟันในการที่จะ ขจัด เศษอาหารออกจากซอกฟันออกจาก ช่องว่างระหว่างฟันให้หมดนะครับถ้าสามารถเราสามารถดูแลได้สะอาดแล้วก็ไม่ให้มีเศษอาหารอะไรมาติดน้อยที่สุดแบบนี้ก็จะมีผลทำให้คราบหินปูนที่เกิดขึ้นบนฟันนั้นน้อยลงนั่นเองล่ะครับแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะสามารถทำความสะอาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทำได้มากก็ช่วยให้ คราบหินปูนเกิดขึ้นได้น้อยลงตามไปด้วยนั่นเอง แต่ที่สำคัญครับ เวลาเราเลือกยาสีฟันก็ควรจะเลือกยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับ เพราะเจ้าฟลูออไรด์เนี่ยจะเป็นตัวป้องกันฟันผุและสารไตรโคซานที่ช่วยในการยับยั้งการเกิดของแบคทีเรียด้วย ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราแปรงฟัน แปรงสะอาด แปรงถูกวิธี แล้วก็ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์แล้วก็ส่วนของสารไตรโคซานเนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยในการยับยั้งการเกิดแบคทีเรียได้ เมื่อไม่มีแบคทีเรีย ไม่มีเศษอาหาร โอกาสเกิดคราบหินปูนก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับ และผลตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่มีแบคทีเรียก็มีส่วนช่วยในการที่จะทำให้เกิดโอกาสเกิดฟันผุน้อยลงไปด้วยพูดง่ายๆแต่มันก็เป็นไปได้ยากที่จะไม่มีเลยนะครับแบคทีเรีย เพื่อเป็นการกำจัดเศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟัน สิ่งที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะใช้ไหมขัดฟันนะครับ ในการที่จะขัดฟันหลังจากรับประทานอาหาร หรือใช้หลังจากการแปรงฟันก็ได้ อันนี้ก็อาจจะต้องลองซื้อมานะครับ เป็นตลับแล้วก็มีเส้น เป็นเส้นใยแล้วเราก็ค่อยๆใช้นิ้วทั้งสองข้างดึงให้ตึงแล้วค่อยๆแซะตามระหว่างช่องว่างระหว่างฟันหรือซอกฟันต่างๆ เพื่อขจัดพวกเศษอาหารต่างๆออกไปแบบนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือการลดการรับประทานอาหารจำพวกแป้ง น้ำตาล น้ำอัดลม อาหารรสเปรี้ยวจัดนะครับ ช่วยพวกเพื่อช่วยเป็นตัวถนอมผิวเคลือบฟันไม่ให้กร่อนจนมีคราบหินปูนมาเกาะได้ง่ายนั่นเอง รวมไปถึงนะครับก็ควรจะลดการสูบบุหรี่ แล้วที่สำคัญเลยเลยก็คือการที่จะนัดพบแพทย์หรือทันตแพทย์ไปหาหมอฟันนั่นเองทุกๆหกเดือน เพื่อตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำ ก็จะเป็นการช่วยรักษาสุขภาพของฟันเราให้สะอาดแข็งแรง ลดโอกาสในการเกิดคราบหินปูนฝังแน่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการที่จะช่วยดูแลฟันและเหงือกสุขภาพปากของเราให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าคราบหินปูนจะไม่เกิดขึ้นเลยไหม จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีแบคทีเรีย ไม่มีเศษอาหารติดซอกฟัน ทำ ทำความสะอาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่โอกาสเกิดจะลดลงเมื่อคุณสามารถทำความสะอาดฟัน ทำความสะอาดปากนะครับ ช่องสุขภาพปากได้ดี ก็คือแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันนะครับ และใช้แปรงยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็เป็นไปตามวัฏจักรของมัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆหกเดือนก็ควรจะไปปรึกษาทันตแพทย์ ก็คือไปพบหมอฟันนั่นเอง เพื่อตรวจฟัน ถ้ามีหินปูนก็ขูดหินปูน ถ้าฟันผุก็รีบอุดนะครับ จะได้ไม่ จะได้ไม่ต้องขนาดถึงไปถอนฟันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วก็มีความสำคัญนะครับ แค่เรื่องหินปูนก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะต้องดูแลสุขภาพฟันให้ดีกันครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคราบหินปูน ขูดหินปูน คืออะไรและไม่ขูดได้ไหม <laughs>